สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าในห้องเรียนวันนี้นะคะ จะเสนอชื่อตอนว่า ผมทำไม่ได้ นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคำนี้ ครูเนมักได้ยินนักเรียนที่ขึ้นมาเรียนกับครูเนี่ยป.5 แรกๆ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนชายนะคะ มักจะบอกกับตัวเองว่า มันยาก มันทำไม่ได้ เนื่องจากวิชาของครูเป็นวิชาอ่านเขียนเนาะ บางทีเราก็ทราบกันบางทีความเป็นผู้ชายนะคะ นักเรียนก็จะเราก็จะรู้ว่าเขาก็จะชอบในเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าในเรื่องของกีฬา ในเรื่องของดนตรีนะคะ พอมาเจอในเรื่องของ การอ่านการเขียน บางคนก็จะไม่ชอบ ก็จะบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ ครูเนก็จะบอกนักเรียนเสมอว่า อย่าบอกว่าเราทำไม่ได้ ให้บอกว่าเราทำได้ เพราะว่าพอเราบอกว่าเราทำได้เนี่ย เราจะมีวิธี เราจะคิดวิธีที่จะทำ เพราะว่าถ้าเราได้ลงมือทำพอเราเจอปัญหาครูเนกับเพื่อนก็จะช่วยกันแก้หรือรวมทั้งตัวของนักเรียนด้วย แต่ถ้านักเรียนยังไม่ได้ลงมือทำแล้วเอ่ยคำว่าทำไม่ได้เลย เราก็ไม่รู้เลยว่าที่เราทำไม่ได้เพราะอะไรนะคะ ดังนั้นอย่าพูดกับตัวเองว่าทำไม่ได้ แต่จงบอกตัวเองว่า เราทำได้ เราสามารถ เรียนรู้ ใหม่ได้เสมอ แม้พลาดก็เริ่มใหม่ได้ หรือทำถูกแล้วก็เอาสิ่งต่างๆมาเรียนรู้ หรือแม้ทำผิดก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ